ดันเจี้ยนที่เกิดขึ้นทั่วประเทศญี่ปุ่น ผู้กล้า ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดของญี่ปุ่นได้ท้าทายที่นั่น มันคือบอสนะยูกิ
มันจะมาแล้วยุกิ คิดว่ามีสัตว์ประหลาดแบบนี้อยู่ใต้โตเกียว นี่มันคือความตื่นเต้น
ตอนที่หนึ่ง แม้ว่าพวกเราจะยากจน แต่พวกเราก็เป็นพี่น้องที่แข็งแกร่งที่สุด
กลับมาแล้ว พี่กลับมาแล้วนะฮารุ
หืม ยินดีต้อนรับกลับค่ะ
เธอซ่อมประตูเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย ที่นี่ทรุดโทรมจริงๆนั่นแหละ
เดี๋ยวสิ หนูยังซ่อมไม่เสร็จเลยนะ
อะ
อ่า พี่ทำมันพังหมดเลย
บ้าจริงๆ ฉันทำมันพังซะแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกนะ ถ้าพี่เตะมันมันจะพังง่ายมากๆเลยล่ะ
ฮารุก็อย่าไปพังมันสิ ฟังนะ แม้ว่ามันจะทรุดโทรมมาก แต่ว่ายังไงก็เป็นบ้านของเรา ดังนั้นควรดูแลให้ดีสิ คิซากิ ฟูยุกะ อายุ สิบเจ็ด ปี เธอคนนี้คือน้องสาวของฉัน คิซากิ ฮารุกะ
ค่ะ
ครอบครัวคนเดียวของฉัน แม่ของเราเสียชีวิตไปแล้ว และพ่อของเราก็หายตัวไป เราไม่มีเงินหรือที่พัก เราจำเป็นต้องออกจากโรงเรียนมัธยม เราสองคนต้องย้ายเข้าไปอยู่ในโกดังเก่าแห่งนี้ในต่างจังหวัด เอายังไงดีล่ะ จัดการให้ได้วันนี้
เออ
พอดีมีการลดราคาพิเศษที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆน่ะ ดังนั้น
พี่หมายถึงที่อยู่ห่างออกไปสิบกิโลเมตรใช่ไหมคะ มาเคลียร์กันเถอะ
อ่า
ถั่วงอก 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 แล้วก็ถั่วงอก
ขอโทษนะ ฉันไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากถั่วงอกผัดน่ะ ค่าใช้จ่ายรายวันของพวกเรานั้นจะควบคุมโดยงานพาร์ทไทม์ของฉัน ฉันหวังว่าฉันจะพยายามมากกว่านี้เพื่อฮารุได้นะ
หนูชอบผัดถั่วงอกของพี่นะ ดังนั้นอย่าขอโทษ โอเคไหม พี่คะ ไม่ได้ทำกับข้าวเลย หนูหิวแล้วนะ
ได้เลย ฉันจะใส่ไข่ลงไปด้วย ว่าเราจะไม่มีเงินที่มากมาย เราก็เข้ากันได้ดีมาก และมีชีวิตที่ดีด้วย
พี่เสร็จยังคะ
ครับครับ รอแป๊บนึงนะ
ดูสิพี่เร็วๆเข้า
หืม มีบางอย่างเร็วๆนี้ นั่นเป็นที่มาของความเพลิดเพลินสำหรับเรา
ที่นี่คือโตเกียวดันเจี้ยน นักสำรวจที่ได้ทดลองดันเจี้ยนได้กลับมาแล้ว นั่นคือดันเจี้ยนของโตเกียว
มันเหมือนกับเทศกาลเลย
นักสำรวจดันเจี้ยนคือ ผู้กล้าที่ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงสำหรับดันเจี้ยนทั่วโลก ดันเจี้ยนที่มีวัสดุและทรัพยากรที่หาไม่ได้จากที่อื่นบนโลก บางทีนักสำรวจอาจจะเจอแจ็คพอตในสักวันหนึ่ง ในไม่ช้านี้ดันเจี้ยนจะได้เปิดให้สาธารณะเข้าได้ ทุกคนจะได้มีโอกาสรวย คุณก็สามารถเป็นนักสำรวจดันเจี้ยนได้เช่นกัน เสนอโดยกระทรวงดันเจี้ยน
มะ แม้ว่าจะมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ที่นั่น พวกเขายังคงวางแผนที่จะเปิดให้สาธารณชนเข้าสินะ หนึ่งปีก่อน ภัยพิบัติ แปดจุดศูนย์หนึ่ง ถ้ำมากมายเริ่มปรากฏขึ้นทั่วโลก ถ้ำเหล่านั้นมีชื่อเรียกว่าดันเจี้ยน มีสิ่งมีชีวิตลึกลับมากมายในดันเจี้ยนที่เรียกว่าอูมัส อูมัส สัตว์ลึกลับที่ไม่ปรากฏชื่อ ความพยายามของทุกประเทศในโลกได้ให้ข้อมูลสำหรับบางอย่างเกี่ยวกับดันเจี้ยนเหล่านี้แก่เรา อาวุธปืนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดไม่สามารถใช้ในดันเจี้ยนได้ หากคุณเอาชนะอูมัสในดันเจี้ยนได้ คุณจะได้รับพลังลึกลับจากแหล่งที่ไม่รู้จัก เมื่อคุณออกมาจากดันเจี้ยน คุณจะสูญเสียพลังไปโดยสิ้นเชิง อูมัสถูกเปลี่ยนชื่อเป็นมอนเตอร์ในภายหลัง ปัจจุบันกระทรวงดันเจี้ยนของรัฐบาลมองข้ามและควบคุมกิจกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวกับดันเจี้ยน คู่มือดันเจี้ยน
นั่นคือข้อมูลที่เขียนไว้ในคู่มือดันเจี้ยนนะพี่
อ๋อ แล้วไปเอาแว่นมาจากไหนล่ะเนี่ย
ประตูเปิดแล้วค่ะ นักสำรวจที่ส่งไปทดสอบดันเจี้ยนกลับมาอย่างปลอดภัย มีคนมารอรับกันเต็มเลย โอ้อาเราควรทำยังไงดี
ฉันไม่ค่อยถูกกับเรื่องแบบนี้
ยูกิ
ให้ฉันจัดการเอง
ช่วยบอกความรู้สึกของคุณหลังจากไปหน่อยได้ไหมคะ
อย่างแรก ฉันดีใจที่เราสามารถกลับมาอย่างปลอดภัย ทั้งทีมก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน เนื่องจากทุกคนเหนื่อยจากการสำรวจ ผมจะเป็นคนตอบทุกคำถามของพวกคุณเอง
พี่คะ
ฮารุ เบนโตะเสร็จแล้วไปกันเถอะ
ค่ะ
มีแหล่งความสนุกสำหรับพวกเรา
เราเคยได้ยินแต่ข่าวลือว่าดันเจี้ยนเหล่านี้อันตรายแค่ไหน คุณช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าจริงๆแล้วพวกมันเป็นอย่างไร
มันไม่ปลอดภัยหรอกแต่ นั่นคือ ในห้องใต้ดินของพวกเรา
การได้ยินเกี่ยวกับดันเจี้ยนทำให้หนูตื่นเต้นมากๆเลย หนูเปลี่ยนเสร็จแล้ว
เหมือนกัน ข้าจะคิดว่าดันเจี้ยนจะปรากฏขึ้น ในห้องใต้ดินของคนปกติกันล่ะ วันหนึ่งดันเจี้ยนนี้โผล่ออกมา เลยกลายเป็นแหล่งความสนุกของพวกเรา
พี่คะ ไปกันเถอะ
ไปกันเลยฮารุ การสำรวจชั้นที่สิบสองของดันเจี้ยนใต้ดิน เริ่มได้
ลุยกันเลย สรุปว่ามันแข็งแกร่งมากหรืออีกนัยหนึ่ง การโจมตีของมอนสเตอร์ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
ครับ ดันเจี้ยนถูกแบ่งออกเป็นระดับต่างๆ ในขณะที่คุณเข้าลึกไปในดันเจี้ยน สัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งและแข็งแกร่งกว่าปรากฏขึ้น ก่อนอื่นเลยชั้นแรกของดันเจี้ยน ถ้าเป็นแค่สไลม์หนึ่งตัวก็ไม่ได้อันตรายอะไร แต่ถ้ามีจำนวนมากอาจเกิดปัญหาได้ มาเป็นฝูงเลย ฮารุ เรามาอุ่นเครื่องกับสไลม์พวกนี้กันก่อน
ก่อนทานอาหารอุ่นเครื่องจะดีที่สุด
โอ้ ลุยกันเลย ฉันจะจัดการทางนี้เอง ดูเหมือนยังจะอุ่นเครื่องไม่พอเลย
ไปกันเถอะพี่
ฮารุ พอเราเคลียร์ชั้นแรกเสร็จ มอนสเตอร์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นก็เริ่มปรากฏตัว ชั้นสอง มีการต่อสู้ที่ทรหดมากมาย และชั้นสาม เราใช้เวลาสามสัปดาห์กว่าจะลงไปที่ชั้นสี่ได้ ชั้นสี่
พี่คะ กินข้าวกันเถอะ
ฟังนะฮารุ เพิ่งผ่านไปเพียงห้านาทีเองนะ ตั้งแต่ที่พี่พูดน่ะ
เอ๊ะ
มาไกลแค่นี้ก็กินกันไม่สนุกแล้วใช่ไหมล่ะ เข้าไปอีกหน่อยกันดีกว่านะ
หึ พี่ใจร้าย
ผลลัพธ์ของการผจญภัยที่ยาวนานหนึ่งเดือนของพวกเราคือ เผชิญหน้ากับบอสชั้นที่ห้า ชั้นห้า บอสชั้นห้า ฮอบกอบลิน ฮอบกอบลินอยู่ห่างไกลจากมอนสเตอร์ตัวอื่นที่เราเผชิญหน้าอยู่มาก
ภัยคุกคามนั้นรุนแรงเพียงใด
ความแข็งแกร่งที่น่ากลัวเทียบกับที่เคยเห็นมา ครั้งแล้วครั้งเล่า พวกเราพลาด แต่ว่า ฉันไม่ได้ตัวคนเดียวหรอกนะ ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทีมของฉัน ฉันก็สามารถเอาชนะได้ เพื่อนร่วมทีมของฉันคือจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน
พี่คะ หนูจะจัดการเอง
โอ้ โอเค
เอ็กโพชั่น พี่คะ ชั้นนี้ไม่เพียงพอสำหรับการ warm up ที่ดีเลย
งั้นเหรอ มาพักกันเถอะ มากินข้าวกัน
เย้
สองเดือนก่อนเปิดดันเจี้ยนให้ประชาชนเข้าไป โปรดฝึกฝนและเข้าร่วมการสำรวจดันเจี้ยน วันที่นักสำรวจกลับมาจากการทดสอบ เรากำลังรอคุณอยู่ แมสมีเดียนั้นรวดเร็วมากในการเข้าถึง และคนทั้งประเทศก็ตื่นเต้นในวันเดียวกัน เราสองคนพี่น้องที่มีเงินน้อยอยู่แล้ว สำรวจดันเจี้ยนที่ยากที่สุดในโลก ทุกอย่างเริ่มต้นในวันนั้น ฉันสงสัยว่าดันเจี้ยนที่นี่กับที่โตเกียวต่างกันไหม พี่อยากไปดูจริงๆเลย
อืม ไปกัน
นี่คือเรื่องราวของพี่น้องที่แข็งแกร่งที่สุด
ก็ขอขอบคุณเพจแปลเรื่องที่ชอบด้วยนะ ส่วนลิงก์เราจะไว้ใต้คลิปนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย